ทางตรงนี้ให้ดูนะคะ เส้นทางตรงนี้คือเป็นเส้นทาง จากอำเภอเมืองไปอำเภออ่าวลึกของจังหวัดกระบี่นะคะ ซึ่งจะเป็นเส้นทางที่สวยมากค่ะ เพราะว่าจะมีต้นไม้ต้นใหญ่ ๆ นะคะ ตรงเนี้ยระหว่างสองข้างทางค่ะ ตอนนี้เราเข้าเขตอำเภออ่าวลึกแล้วนะคะ ก็จะเห็น วิวภูเขาสวยๆแบบนี้เลย นี่ทางเข้านี่เหรอ
นี่ตรงนี้นะวะ
อ่ะเดี๋ยวเรา <laughs> จะลองแวะไปตรงนี้ดูนะคะ
ไม่ ไม่ย้ายไปเลย
อ้าวไม่ใช่เหรอ
ตรงนี้มานี่
เออป้ายเพิ่งจบมาก่อนแล้ว
เนี่ย
ลองดูไหม เดี๋ยวเราจะลองแวะเข้าไปตรง ทิวภูเขาแถวนี้นะคะอ๋อเดี๋ยวแป๊บนึงนะสิรินะขอแวะข้างทางแป๊บนึง
ถ้ำสระยวนทอง
อยากรู้ว่ามันคืออะไรเพราะว่าเมื่อกี้มองมาจากถนนใหญ่นะคะจะ เข้ามามอง เห็น
Gireu a la dreta. Després,
จ้าสิริแป๊บนึงนะโอ
canvieu de sentit. D'aquí
โอ้สวยจัง
้นี่ไงภูเขาสวยนะทุกคนนี่
นี่แต่มีบ้านอยู่ในนี้นะทำร้านกาแฟที่ตะกร้า
คือจะขับมาดูวิวภูเขาตรงนี้เฉยๆนะว่ามันเป็นยังไงเพราะว่าดูจากข้างนอกแล้วภูเขามันสวยมากตรงเนี้ย อ๋อมันเป็นอุทยานแห่งชาติทานโบกเหมือนกันตรงนี้ก็เป็นพื้นที่ของอุทยานแห่งชาติทานโบกนะคะ ซึ่งมันน่าจะได้แค่นี้แหละอ่ะเดี๋ยวเราจะลงไปดูตรงปากถ้ำนิดนึงนะทุกคนว่ามันคืออะไร
โอ้ ทำไมมีน้ำท่วมนี่
เออว่ะมันมี มันมีแอ่งน้ำด้วยอ่ะ ซึ่ง
ก็คือน้ำ น้ำลด
เออว่ะ
น้ำ
เขาให้ไปเที่ยวได้เหรอเนี่ย เราก็มั่วไปเรื่อยนะ อันนี้ทุกคนทางขึ้นมันจะขึ้นไปอย่างนี้เนาะ นี่ เป็นถ้ำอะไรนะเมื่อกี้นี้ อ่ะจำไม่ได้เดี๋ยวไปดูป้ายให้นะคะ ซึ่งเราไม่ไปดีกว่าเนาะเพราะว่าเราไม่รู้ว่า มันยังไง ขึ้นไปนี่แต่ว่าเจอเห็ดนี้ นี่ ตามขอนไม้ สวยดี เดี๋ยวเราเดินกลับไปดีกว่าเดินกลับไปที่รถ ตอนแรกคิดว่ามันจะวนได้ทุกคนเพราะว่าเห็นทิวภูเขาใช่ไหม แต่ปรากฏว่ามัน มันวนไม่ได้ มันสิ้นสุดตรงนี้ตรงนู้นมันเป็นทางกั้นเขาไม่ให้เข้าไปเนาะ เดี๋ยวแวะไปดูตรงนี้นิดนึง อยากรู้ตรงปากถ้ำตรงเนี้ยเพราะมันเป็นแอ่งน้ำ เฮ้ยเหมือนมันเหมือนมันจะขึ้นไปได้ด้วยแหละ ฉันก็ ฉันก็สอดรู้สอดเห็น อ้าวมีคนมาปลูกชบาแถวนี้ด้วยอ่ะ เฮ้ยตรงนี้มันเหมือนทางขึ้นถ้ำมันทุกคนเนี่ย เนี่ยตรงนั้นมันเป็นถ้ำอ่ะ ตรงนี้เป็นถ้ำด้วย แต่ไม่อยากเข้าไปอ่ะ เพราะว่า ขี้เกียจเกียจเดิน เกียจเดินขึ้นไป ก็เลยจะไม่ไปดีกว่า เดี๋ยวเราจะเดินกลับออกไป เส้นปกติเนาะ มั่วไปเรื่อย ออกนอกเส้นทางไปเรื่อย เอ้าเนี่ยเออมันเคยเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแน่เลยอ่ะ เพราะว่า เพราะว่ามีห้องน้ำด้วยตรงนั้นอ่ะเป็นห้องน้ำเก่าแต่ว่ามันน่าจะเลิกไปแล้วอ่ะ อ่าแล้วทุกคนเรา เราเปลี่ยนใจนะคะเมื่อกี้เราว่าเราจะไม่เข้าแต่แต่ว่าเราไปดูภาพมันแล้วภาพมันสวยมากเลย เราก็เลยคิดว่าเราจะเข้าไปดู สักนิดหน่อยนะ แล้วเมื่อกี้เราเห็น อ๋อไม่ใช่เราเจอลุง ที่แกมาสวน แล้วเราถามแกละแกบอกว่าไปได้ข้างในสวย สามารถเดินไปทะลุอีกฝั่งหนึ่งของถ้ำได้ เราก็เลย จะ ไป ดูสักหน่อยนะเดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูด้วยนะนี่ทางก็จะเป็นประมาณนี้รกนิดนึงนะเพราะว่าน่าจะไม่ค่อยมีใครมาแล้วเดี๋ยวนี้ อ่านี่ไง ถึงแล้วนะทุกคน เฮ้ยก็จะเป็นถ้ำประมาณนี้เว้ย เออก็ ครูก็จะเป็นหวัดนิดหน่อยนะคะ
มันเป็นถ้ำที่แบบน้ำท่วมขึ้นมาได้
เออว่ะ เฮ้ยข้างในก็สวยอยู่นะทุกคน เดี๋ยวจะเปิด ไฟค่ะ อ่าสวยอยู่นะ นี่ จะได้ยินเสียงสูดน้ำมูกเป็นระยะระยะนะ <laughs> เพราะว่า น่าจะติดหวัดมาจากเด็กน้อยเมื่อเมื่อเมื่อตอนวันศุกร์อะค่ะ เด็กน้อยเป็นหวัดแล้วก็มาจามใส่คุณครู คุณครูก็เริ่มมีอาการตั้งแต่วันศุกร์ นี่ทุกคน ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ หน้าถ้าหน้าฝนเนี่ยน่าจะมีน้ำนะ
ก็นี่ตรงนี้เป็นน้ำแบบนี้เลยอะ
ไหนดูเราจะเข้าไปขึ้นไปดูนะ
เป็นระวังน้ำ
อ่าแกบอกว่าเดินลงไปได้เนี่ยตรงเนี้ยใช่เหรอ
เนี่ยเหรอ
เออ
ไปได้นะ
ได้เลย โอ
เดินลงได้นิดนึงแต่ว่ามันเป็น
้ โอ้มันลึกอยู่นะ
อืม
เดี๋ยวดูหน่อย อ๋อหรือว่าลงไปข้างล่างลงไปทางนู้น
ลงทางนู้น
ทางนู้นเมื่อกี้ไม่ใช่ทางนี้
นู่นนู่นนู่นนะมันมีบันไดอยู่ด้วยเธอ
เออว่ะเอ้ยสวยว่ะเธอ ไปไปไปลงทางนู้นดีกว่า อันนี้ไงน่าจะเป็นทางนั้น เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูข้างในนะเพราะว่ามันสวยอยู่นะทุกคน ครูก็จะสูดน้ำมูกไปเรื่อย นี่ อ๋อนี่ไงบันได ให้เนี่ย เนี่ยไป นี่ มา นี่เราจะขึ้นไปบนถ้ำนี้นะ มันน่าจะเคยเปิดเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอ่ะทุกคนแต่ว่า น่าจะ หมดความนิยมไปแล้ว ก็เลยไม่มีคนมาดูแลต่อนะ เฮ้ยแต่ข้างในมันสวยนะ มีความเย็นอ่ะดูเฮ้ยตรงนี้สวยว่ะ
อ๋อเนี่ยทะลุไป
เออว่ะตรงนี้สวยอ่ะ <laughs> ตามขึ้นมาด้วย เออว่ะตรงนี้สวยนะเนี่ย
อืม
มีความแปลก แต่ชอบตรงนี้ ไปได้ไหมเนี่ย
นี่อะไร
ไม่ใช่
เผื่อมันหักเผื่อมันชำรุด
ไม่เอ้ยมันได้อยู่มันได้อยู่
นี่
มันไม่ได้ชำรุดเธอ แต่เดินอย่างระมัดระวัง นี่ทุกคนแล้วมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูแบบ อันนี้นะ
S'ha perdut el senyal G P S.
เดี๋ยวก่อน <laughs> เดี๋ยวก่อนนะสิริใจเย็นๆยังไม่ไปนะตอนนี้ นี่ทุกคนสวยมาก มันมีลักษณะแปลกอะ ดิ คือหินมันย้อยจนมา เป็นกลายเป็นเสาค้ำยันไปแล้วอะ แล้วดูความด้านบน ดูนะคะ นี่คือความสวยงามของ ถ้ำสะ ทองนะ ถ้ำสะทองเฮ้ยสวยอยู่สวยอยู่